ไม่มี
เลขกันต้องอยู่ในนี่เลยเนาะ
ฝันได้เลย ครับเลขอยู่เนี้ย
อ่ะสองดูอีกครั้งครั้งนึง
ฝันเห็นพี่ลงรถมาแล้วผมก็ถือแล้วฝาเปรี้ยงเลย
ครับจนสาบานได้เลยว่างั้นนะฝันจริงๆไม่ได้โกหก
ครับ ฝันจริงๆไม่ได้อันนี้ไม่ได้โกหกจริงๆไม่ไม่มีการโกหกใดๆทั้งสิ้น
ครับสายพญานาคแตก
สองเทวดานิมิตให้ฝัน
แตกสามตัวนี่แปลกมากนะฟ้าผ่าเลข แตกสามตัว
ครับซื้อกระดาษในมือเปรี้ยงเปรี้ยง
กระดาษตัวนี้เล่มนี้เลย เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อวันนี้เดินทางมาที่ศาลปู่องค์ดำนะครับ เซนสิริจันทรานาคราชนะครับช่างจรวดนะครับมาตามความฝันช่างจรวดทราบข่าวว่าช่างจรวดนี่ ฝันว่าเลข ฟ้าผ่าเลขในมือฟ้าผ่าเลขในมือแตกสามตัวเลยนะครับ ฟ้าผ่าเลขแตกสามมือในตัว ฝันว่าทิศพันธ์มาหาแล้วก็เตรียมเลขให้ทิศพันธ์ ให้ทิศพันธ์ถ่ายทำแล้วก็ ฟ้าผ่าเปรี้ยงตรงกลางมือเลยนะครับ เลขแตกกลางมือเลยครับไปดูว่าเป็นเลขตัวไหน ดูแล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กำลังใจด้วยนะครับ กลับไปดูคุยกับช่างจรวดไปพร้อมกันเลยครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อวันนี้เดินทางมาที่ศาลปู่องค์ดำนะครับ เซนสิริจันทรานาคราชนะครับช่างจรวดนะครับมาตามความฝันช่างจรวดทราบข่าวว่าช่างจรวดนี่ ฝันว่าเลข ฟ้าผ่าเลขในมือฟ้าผ่าเลขในมือแตกสามตัวเลยนะครับ ฟ้าผ่าเลขแตกสามมือในตัว ฝันว่าทิศพันธ์มาหาแล้วก็เตรียมเลขให้ทิศพันธ์ ให้ทิศพันธ์ถ่ายทำแล้วก็ ฟ้าผ่าเปรี้ยงตรงกลางมือเลยนะครับ เลขแตกกลางมือเลยครับไปดูว่าเป็นเลขตัวไหน ดูแล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กำลังใจด้วยนะครับ กลับไปดูคุยกับช่างจรวดไปพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับช่างจรวดสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้มาตามความฝันครับ
ฝัน งวดที่แล้วเลข ไอ้เลขที่ ไม่ชอบอ่ะไปใช่ไอ้เลขที่ใช่นั้นไม่ชอบ งวดที่แล้วความฝัน เหมือนงวดก่อนนั้นเลยที่ฝันว่าจับปลาได้ชั่งในเก้ากิโลออกแปดเก้าแต่ปีเจ็ดเก้า งวดที่แล้ว ฝันว่าได้ มีชายร่างดำเอาตังค์ให้ห้าร้อย แล้วก็ให้อีกเจ็ดร้อยแปดสิบ ทีนี้เขาไปบวกกันก็ได้ หนึ่งสองแปดศูนย์เนาะ แต่ผมก็ไปชอบแต่แปดศูนย์ แต่มี เอฟ ซี บางท่านถูกหนึ่งสองอยู่เขาก็มาเซลกัน ว่าช่างงวดสามไปนะว่าไง ว่ามีฝันอะไรอีกไหม ว่ามีอยู่มีความฝันธรรมดาเลย จะว่าไม่ฝันเลยก็ไม่ใช่เนาะ ถ้าคนที่ไม่ฝันเลยก็คือคนไม่ได้หลับได้นอนและไม่ได้ฝัน <laughs> ก็ต้องฝันเป็นธรรมดา
ครับงวดนี้แล้วฝันว่าไงบ้างครับงวดนี้
วันนี้ ฝันเห็นพี่คุมทรัพย์มาหา ผมเนี่ยจดเลขไว้แล้ว ในความฝันนะ จดเลขไว้แล้วที่ที่กระดาษขาว แล้วฝันฝันว่ารอยทรัพย์ ไม่ใช่รอยทรัพย์พี่คุมทรัพย์มาหา แล้ว ผมก็ถือกระดาษรอพี่ ว่าได้เลขดีนะ ถือไว้ข้างซ้ายนี่แหละ เลยอยู่ฟ้าผ่าเปรี้ยงมาที่มือเลย ฝันเมื่อคืนนะ ฝันว่าฟ้าผ่าเปรี้ยงมาที่กระดาษ กระดาษที่ผมถือไว้ให้พี่ ครับ แล้วผ่ามาปุ๊บ แต่เป็นฝุ่นเหมือนฝุ่นฐานติดติดมือกับติดกระดาษขาว เอ๊ะมันก็แปลกเนาะเพราะว่า คือเหมือนพี่บอกว่าจะมาหาผมเนาะ ผมก็เลยเขียนเลขไว้ในกระดาษ พอเขียนไว้ปุ๊บ
กี่ตัวนั่นเลขนั้น
สามตัว
ใส่แดงแตกสามตัวแน่นอนวันนี้นะ
ฟ้าผ่ายึดอย่างเงี้ยพอพี่มาจอดรถปุ๊บ
โอ้
แล้วอยู่ฟ้าก็ผ่าเปรี้ยงมาเลย ฟ้าผ่าที่ที่ที่เลขอะ
โอ้แตกสามตัวแล้ว
เปรี้ยงเลยผมจะตกใจผมคิดว่าโอ้ผมเป็นอะไรหรือเปล่า แต่ว่าในกระดาษกับมือมันเป็นรอย รอยเหมือนอะไรนะเหมือนเหมือนถ่านสีดำๆอ่ะมัน มันเป็นถ่านสีดำๆผ่าเปรี้ยง ว่า อืมผมมาชอบเลขนี้แหละเลขที่เตรียมไว้ให้พี่เพราะว่าฝันว่าพี่คุมทรัพย์มาหาอันนี้ฝันจริงๆไม่ได้โกหก สาบานได้เลย
โอ้สาบานในเลขฝันจริงๆ
ครับ ฝันฝันจริงแล้วก็ เนี่ยสาบานต่อในพระอาทิตย์เลยว่าฝันเห็น
มาหาจริงๆฝันเมื่อคืนนี่บ่
ฝันเมื่อคืน
วันนี้ก็มาหาจริงๆด้วยเนาะ
มาหาจริงๆฝันว่าถือกระดาษใบนี้ใบขาวนี่แหละ
นะครับมีความฝันแม่นมากเลย
แล้วก็ฟ้า ฟ้ามาผ่าผ่าเปรี้ยงเลย
เอาฝาตัวเลขนี้เลยเอาโชว์เลยก็ได้เอาไม่เป็นไรจ้ะอ่า
ไม่ว่ากันเนี่ย
อ่ะ
เจ็ด
อ่ะตั้งเลยครับ
สามหนึ่ง
เออนี่ฝาตัวนี้เลย
ครับ
อืมนะครับ
ฝันว่าถือถือกระดาษนี้รอพี่ว่าพี่มาหา
จะเป็นพศผมไหมหนึ่งสี่นะอันนี้หนึ่งสามเนาะ
อืมครับ
ก็แล้วแต่เนาะ
ยังไม่ตัดให้เนาะ เนี่ยเจ็ดสามหนึ่ง ฝันเมื่อคืนฝันว่าเขียนเลขไว้ให้พี่
สามหนึ่ง
แล้วอยู่ๆฟ้ามาผ่าตัวนี้เลย ผ่า ผ่าตัวเนี้ย
ผ่าตัวนี้ผ่าถ้าเป็นผ่าเป็นเจ็ดหรือเปล่าเนาะ สามเจ็ดบอกหนึ่งสามเจ็ดบอกเป็นผ่าพัด
ครับ เจ็ดเจ็ดหนึ่งอันนี้ตัดเดี๋ยวผมผมตัดแค่ตัวหน้าอย่างเดียวแต่ตัวนี้อาจจะ เอฟ ซี ตัดเอง
แต่ที่จริงแล้วเลขมีแค่ตัวเดียว
มีตัวเดียวมีแค่นี้จริงๆคือเขียนไว้ให้พี่แค่นี้
อ๋อแล้วฝาผ่าด้วย
แต่ผมก็ถืออย่างนี้ในความฝันเนาะถือเหมือนถือรอพี่เงี้ย พอพี่มาผมก็เตรียมไว้ พอปุ๊บฟ้าผ่าเปรี้ยงในในที่ที่มือเลยฟ้า ฟ้าผ่าเปรี้ยงที่ที่เลขนี่แหละ
เลขฝาผ่าเลยตัวนี้
เลขฟ้าผ่า
สามตัวเลย
สามตัวครับ เจ็ดสามหนึ่ง
เจ็ดสามหนึ่งอ๋อ
ครับ ท่านท่านไม่ชอบเจ็ดหนึ่งก็เจ็ดสามกับเจ็ดหนึ่ง ว่าบางทีเลขที่ผมไม่ชอบแต่มันชอบใช่อะ
ครับ
ไอ้เลขที่ ไม่ใช่เราไปดันชอบแต่ว่าตรงนี้เราก็เลยชอบเจ็ดสามหนึ่ง เป็นเลขฟ้าผ่า ฟ้าผ่าที่นี่เลยถือปุ๊บฟ้าผ่าเปรี้ยง เปรี้ยงเปรี้ยง ผมว่าเห็น
แต่ แต่พอสอทิศพันธ์เป็นหนึ่งสี่เด้อเผื่อมันไปขึ้นลง
ครับ ขึ้นขึ้นลงขึ้นลงเนาะ
เต็มหนึ่งหนึ่งสี่เนาะ
ครับ ก็เพราะว่างวดนี้มี ว่าถูกแน่นอนแหละ ไม่ให้เป็นปริศนาแล้วงวดที่แล้วมาให้ปูมาให้เป็นปริศนา ให้หนึ่งสองแปดศูนย์พี่จอยก็โทรมาว่าช่างงวดนี้สองหนึ่งมานะ แต่ผมได้ อะไรนะ หนึ่งหนึ่งสองแปดศูนย์แต่ผมชอบหนึ่ง ไอชอบแปดศูนย์มากกว่าแต่ เอฟ ซี บางคนที่ดูดูทำก็จะ ได้ได้สองหนึ่งครับ
ครับ
ก็เลยมีมีแค่ประมาณนี้เป็นความฝันเอาไว้แต่เสีย
ฝันเมื่อคืนนี้นะนะฟ้าผ่าไม่เคยฝันแบบนี้เลยนะ
ฝันเมื่อคืน ไม่เคยฝันว่าฟ้าฟ้ามาผ่าตรง ยืนถือเลขอยู่เนี้ยถือรอพี่ว่าพี่มาหา อยู่เลข ฟ้าผ่าเลขในมือ เลขที่เขียนไว้เนี่ยผมยังไม่ได้นั่นไปไหนเลย
เป็นอะไรไหมตอนฟ้าผ่าเจ้าของตกใจ
ก็
ไม่ไม่เป็นไรไม่ล้มไม่อะไรเลย
ไม่ไม่ไม่ล้มยืนเฉยแต่เหมือนว่าไฟฟ้าในความฝันเหมือนว่าไฟฟ้าดูดนิดหนึ่งแต่ว่าที่ถือถือเงี้ยถือปุ๊บเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยง ฟ้าผ่าเลขที่ถือไว้เจ็ดสามหนึ่ง
เปรี้ยงกี่รอบ
สามรอบ
เปรี้ยงสามรอบ
ครับ
สามตัวตัวแตกสามตัวเลยต้นเนี่ย
ครับ เป็นเลขฟ้าผ่าในในความฝันนะ
ค่ะ
ฟ้าผ่าเลขในมือ คือคือเอฟ พี่ขุมทรัพย์ได้พูดว่า เนยช่างจรวดได้จะไปหาเด้อ ผมก็เลยเขียนเลขไว้แต่เมื่อวาน ที่ก็เลยพอกลางคืนอ่ะไปฝันฝันเมื่อคืนเลย เพราะว่าผมว่าฝันดี ไม่ไม่เคยฝันว่าฟ้าฟ้าผ่าแบบนี้ เปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยง มือผมเนี่ยตรงนี้เป็นยัง ในความฝันตรงนี้ยังยังติด ฝุ่นติดถ่านนะ ถ่านแบบเป็นดำมาติดที่มือ
ดับดำดำเลยอืม
ครับเนี่ย ตรงนี้เจ็ดสามหนึ่ง หรือท่าน แต่ว่าผมยังไงก็ชอบเจ็ดสามหนึ่งนะ เจ็ดสาม แต่เลขนี้ไปตรงกับ ตรงกับที่พี่จอย พี่จอยที่ปูไปกระซิบ ว่าจะให้สามงวด แล้วแกก็ได้จริงๆครับยอมรับว่าแก
ครับ
แกส่งเลขมาแล้วแหละแต่ยังไม่เปิดเผยว่าตรงกับผมไหม
ครับเดี๋ยวรออีกคลิปหนึ่งเนาะ
ครับรอยคลิปหนึ่งค่อยว่ากัน
จะได้ไม่ซ้ำกันโอเค
ครับผม
นี่ก็ฟ้าผ่านะครับไม่เคยฝันแบบนี้มาก่อน
เลขฟ้าผ่าผมไม่เคยนะ
อันนี้คือยังไม่ไม่ออกคลิปไปไหนยังเลยเพิ่งครั้ง
เลขฟ้าผ่านี่ยังไม่ออกยังไม่ได้ออกคลิปนี้คลิปแรก
เพิ่ง คลิปแรกเพราะว่าเพิ่งฝัน
ครับ
เมื่อคืนนี้
ฝันเมื่อคืนคุยคุยกันไว้แล้วคือ ฝันมันมีหลายอย่างเนาะ มีตั้งแต่เราฝันเป็นลางไปนอนหลับแล้วก็ลางให้ให้เรารู้ว่าเหตุเกิดข้างหน้าจะมีอะไรก็คือความฝัน
แต่ว่าแตก
สองเทวดานิมิตให้ฝัน
แตกสามตัวนี่แปลกมากนะฟ้าผ่าเลข แตกสามตัว
ครับซื้อกระดาษในมือเปรี้ยงเปรี้ยง
กระดาษตัวนี้เล่มนี้เลย
ดับเล่มนี้
เลขกันต้องอยู่ในนี่เลยเนาะ
จำได้เลย ครับเลขอยู่เนี้ย
อ่ะสองดูอีกครั้งครั้งหนึ่ง เอฟ ซี เพื่อแคปหน้าจอแคปแคปนะครับอ่ะ เดี๋ยวช่างจุด
เอาไว้ไปเสี่ยงทายรัฐบาลไทย งวดวันที่หนึ่ง
ขับเป็นรถ สิงหาคม
สิงหาคม
อันนี้เลขฟ้าผ่านะครับ
เลขฟ้าผ่า
เลขฟ้าผ่ากับมือเลย
ฟ้าผ่ากับมือมือข้างซ้าย
แต่อย่าลืมว่าฟันว่าคุมทรัพย์หาเตรียมเลขให้คุมทรัพย์ทิศพันธ์นะครับ
ทิศพัน
แต่มาแล้วฟ้าผ่าในมือเลยเลขนี้นะครับ
เนี่ยฟ้าผ่าเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยง
ตรงกลางนี่แยกเลยใช่ไหม
นะครับ
ตรงตรง
ผ่าตรงนี้เปรี้ยง
ผ่าครึ่งเลยอ๋อเปรียงเปรียงอ๋อ
ครับเปรี้ยงเปรี้ยง
ไม่ใช่แตกทั้งสามตัวสองตัวบ่
ครับอืมน่าจะแตกสามแตกสอง ผมเลขฟ้าผ่าเลย
แต่ฝันเห็นทิศพันธ์มักจะหนึ่งสี่จะมาหรือเปล่าพศหนึ่งสี่นะ
อืมลองซื้อรถซื้อขึ้นซื้อลง
หนึ่งสี่หนึ่งสามเนาะลองดูเนาะ
ครับหนึ่งสี่หนึ่งสามลองดู
ด้วย
นี่ครับ เนาะ
อ่าโอเคงั้นก็ขอบคุณช่างจรวดมากเลยนะครับ
ไปเลยคุณจอย ครับผม
ก็ติดตาม
ตาม
เลขนี้นะครับคอยมีโชคมีลาภก็ทำบุญด้วยกันบางทีปูอยากให้เปิดสร้างตรงนี้ก็ได้นะครับที่
ครับ ปู่องค์ดำ
ปูองค์ดำนะครับพอช่วย
ตอนนี้กำลัง
กำลังจะเริ่มจะได้ผลนะครับ
เริ่มผลแล้ว
อย่างที่เอส
ก็เดือนพฤศจิกาก็เจอกันกระบวนแห่รถแห่มาประดิษฐานตรงนี้
ครับ
ครับ
ครับใครที่สายพญานาคก็กดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจเยอะๆนะครับ
ครับ
ร่วมบุญนะครับก็
ครับ
ขอบคุณช่างจรวดอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นแนวทางความฝันนะครับ
ครับ
ผิดถูกก็จะว่ากันเป็นเรื่องของความฝันนะครับ
ครับเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะ
เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ
ผิดถูกเราไม่รู้เลขออกตัวไหนแต่ว่า
ฝันคือฝันฝันจริงนะครับ
ฝันจริงฝันแล้วก็
จนกล้าจนกล้าสาบานเลย
จริงแล้ว
<laughs> ส่วนมากจะไม่มีการโกหกไม่ค่อยตกตกแต่งครับ
โกหกไม่ได้เพราะถือสัจจะกันเป็นหลัก
ครับ
ครับ
โอเคขอบคุณครับทางตรวจครับผม
ครับสวัสดีครับ